200 บาทด้วยพูดเถอะโอ้ยแพงจังเลยอ่ะ
อันละ50 บาท
50เพื่อนๆผมไม่ไหวแล้วเพื่อนๆนี่โดนแม่ค้าลากเข้ามาในร้านนะ ผมจะออกไป <laughs> ดูก่อน
Color, color, color. Blue.
Ini namanya udeng ya Bu ya?
Ya, udeng.
Udeng.
Balinese.
จริงๆสีขาวสวยนะเพื่อนๆเขาใส่สีขาว Gak ada warna putih Bu.
Bali. Putihnya keambilin.
ผมถามอย่างนี้แต่ผมไม่ซื้อนี่ยังไงวะ สนุกแล้ว <laughs> ผมถามแล้วผมไม่ซื้อแต่เดี๋ยว ผมให้ไม่เกิน 50,000 นะ ไม่เกิน 50,000 ถ้าเกินกว่านี้ไม่เอา ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะนี่ในสถานที่นี้อาจจะแพงกว่าเดิมก็ได้
Putih.
ก็ใส่แบบนี้เนาะแต่ว่าผมดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะเนี่ย
Ya,
นี่
ya.
เท่ไหม <laughs> Ini biasanya bukan pakai sendiri tuh Bu, yang sudah begini dah biasanya.
Iya, udah jadi kan kadang jarang orang bisa ngikatnya.
Oh.
Kalau yang belum jadi kan nggak semua orang bisa ngikat tuh dari depan ke belakang.
Kalau yang belum jadi ada.
Yang kayak gini deh.
ที่ผมดูนะส่วนใหญ่เขาจะใส่แบบของที่ยังไม่ใช่เย็บแบบนี้อ่ะมันสวยกว่านะมันมัดได้เองด้วยอ่ะแล้วเราจะเอาสไตล์แบบไหนอ่ะเนาะแต่ว่านี่คือสำเร็จรูปแล้วผมดูไม่ค่อยสวยนะมันก็แก้เกินไปอ่ะ
Nih.
Nah, seperti ini yang biasanya saya lihat ini.
Ya ini ikat sini ke belakang.
Nah. Nah, cakep itu Bu.
Ini kan tergantung kepalanya.
Kalau seperti ini berapa Bu?
60,
Ya. 40 ya?
50.
4 ya Bu ya.
Ambil berapa?
Loh, satu kan saya sendirian.
Satu aja. Iya, iya.
Ini.
Putih. Hitam.
สีขาวหรือว่าสีดำดีอะแต่ผมดูคนใส่สีขาวมากกว่านะ Biasanya putih atau hitam ya Bu ya?
Suka warnanya, tergantung suka warnanya.
Tidak ada arti ya ini ya?
Tidak.
Oh.
Tapi kebanyakan kalau putih untuk sembahyang. Kalau yang hitam bisa kondangan, bisa untuk hadiran upacara bisa, resepsi gitu bisa.
Sembahyang. Oh ya udah kalau itu hitam aja.
Hitam aja ya. Kebanyakan kalau putih untuk ke pura. Kalau hitam kemana aja boleh dia.
Oke. Oke. Ini Bu, tolong ikat saya, bisa nggak? จริงๆไม่ใช่ราคานี้หรอกนะผมว่าแต่ว่าผมพูดไทยด้วยไงก็เลยราคานี้ก็ไม่เป็นไร
Ini nak dari depan.
Nah di depan oh ya.
Iya.
40,000สำหรับผมก็ถือว่าแพงอยู่นะแต่ไม่เป็นไรบาหลีนะฮะก็ครั้งหนึ่งก็ต้องมีนะฮะ
Dah.
คอลเลกชัน
Dah.
Oke, dah saya pergi.
Bajunya enggak?
<laughs>
Baju enggak beli?
Ini dulu, ini dulu.
Itu aja, kain Balinya aja.
Ya.
Kok pintar bahasa Thailand? Diam di Thailand.
Saya asli Bu Thailand.
Asli Thailand?
Iya.
Kok bisa bahasa Indonesia?
<laughs>
Di mana belajarnya?
Oke, Suksma.
Sorry. Suksma.
Suksma. Bu bilang ขอบคุณครับ
Kapun kap.
โอเค Suksma <laughs> ไปแล้วครับ
Ya.
ครับ ครับผมได้แล้ว ผมได้แล้วอันนี้ อะไรอ่ะ ผมจะเอาไปทำอะไรอันนี้กันล่ะรู้จะเอาไปทำอะไรแล้วนะ200 บาทด้วยพูดเถอะโอ้ยแพงจังเลยอ่ะ
Ala 50 บาท
50เอาไปทำอะไรครับ ครับผม ขอบคุณครับ ครับ ดูเขาพูดไทยได้เลยเพื่อนๆแม่ค้าที่นี่นะ เออเจ๋งดีว่ะ ผมซื้อมาเนี่ยอันนึงก็โอเคแล้ว เดี๋ยวค่อยไปดูว่าผมจะซื้อสรงเมื่อไหร่เนาะ แต่ว่าน่าจะไม่ใช่วันนี้ก็แหละ วันนี้ได้อันนี้มาก็โอเคแล้ว ถือว่าเป็นคอลเลกชันของบาหลีนะ ไหนๆก็มาแล้วก็ต้องซื้อสักอันนึงเก็บไว้ เพื่อนๆผมไม่ไหวแล้วเพื่อนๆนี่โดนแม่ค้าลากเข้ามาในร้านนะ ผมจะออกไป ดูก่อน
ดูก่อนรวยบ้าตาย ไหนได้ดูก่อน
เมื่อกี้บอก$1ใช่ไหม$1
Ya, I don't know
$1
Rupiah ไหน
ฮะ
Rupiah rupiah rupiah.
Tadi bilang $1 yang mana? <laughs> Kan.
Yang ini kasih $1.
โอเคเขาบอกว่าอันนี้คือตัวละ$1เพื่อนๆ อันนี้พี่ผมเคยใช้นะ รุ่นพี่ผมเคยใช้ตัวนี้ แต่ผมไม่รู้จะใส่ไปทำอะไรอ่ะตัวนี้ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อ่ะให้ดูอะไรอ่ะ จะให้ดูอะไรอ่ะ
Dua helai.
เออ
Apa?
Lihat apa?
Nggak ngerti adek dari mana ya?
ผมไม่รู้จะซื้ออะไรนะ Sudah beli aku bah ini.
Yang lain nah, biar dapat
Apa?
Apa itu biar dapat laris ya? Satu aja.
Ini buat cewek ini ya?
Yang mana ya? Cewek bisa, cowok bisa.
Nah, ini belum ada istri saya, Bu.
Bisa pakai ibunya. Kalau nggak punya istri, kan punya ibunya.
<laughs> Ibunya di sana.
Ya, angkat satu aja biar dapat laris lah.
เออผมบอกว่าไม่มีเมียก็ซื้ออันนี้แหละ เออไม่มีเมียไม่มีลูกนะฮะ แล้วรูปปั้นผมจะเอาไปทำอะไรอีกนะ พี่ผมไม่ใช่เป็นคนฮินดู
Nih. Murah kasih.
เท่าไหร่
Rupiah?
อืม
Rupiah nih. Rupiah rupiah. Nah, bahasa Indonesia nih, wah, ulek-ulek.
เออ
Mana haman?
5,000
Ham, kapan?
5,000 50,000ก็ซื้ออย่างอื่นได้แล้ว เอาอย่างอื่นแล้วกันอย่างนั้น รูปก็ได้
นะตู้เย็นนะ
ตู้เย็นเหรอตู้เย็นไม่มี
อันนี้เท่าไหร่ดิเท่าไหร่
เท่าไหร่
นะนี่เท่าไหร่
ไม่รู้เท่าไหร่อ่ะขายเท่าไหร่
นั่นน่ะ
ขายเท่าไหร่
น่าซ้ำจุนเซนนะ
โอ้ย100,000เอาไปทำอะไรอ่ะ
มันอันนี้เท่าไหร่
ผมคนอินโด orang Indo นี่
Orang Indo ใหญ่
<laughs>
<laughs> Ya 20 20
Yang kecil aja Bu, yang kecil aja ini. ผมจะซื้อไปทำอะไรเหมือนกันนี่อะไรนี่ไปทำอะไรนี่ตู้เย็นเหรอ
Maaf ya. Oke, banyak banyak ada.
โอเคผมซื้อไปฝากบุ๊กกอสก็ได้นะอันนี้ ผมไม่รู้จะฝากใครเหมือนกัน
Dia banding ngaji nanti.
เออนี่เหรอ
Angkat berapa? Kasih lebih murah.
ฮะ
Mau beli berapa? Kasih murah nanti.
Ini satunya berapa dulu?
Ya satunya 30 udah kasih.
Hah?
Berapa?
Berapa kurang?
Berapa?
อันละ30,000เลยเหรอ30,000 10,000เอง
Apa nih nang man nih
อ๋อท่านี้10,000เหรอ ไม่ใช่5,000เหรอ
Tak bien nyelek nyelek. Nah nih song man nih. Song man.
ถ้า10,000จะเอาสองถ้า10,000เอาสองอัน10,000สองอันได้ไหม10,000สองอันนะเอ้ยสองอัน20,000นะ
สองอัน40,000
40,000นะ20,000นะ20,000 อ๋อ20,000ไม่เอาไม่เอา
สามอันนะสามอันห้ามัน
อ๋อไม่เอาไม่เอาไม่เอาวัดนี่อันเท่าไหร่อันนี้
Aja kudu iwak ora Nah, 10,000.
เท่าไหร่10,000
Nang man sen.
10,000โอเคอันละหมื่นอันละ10,000
Ya.
กับอันนี้
This one?
เป็น20,000 20,000นะโอเค
Oke.
Nah, this one.
ถ้าอันนี้20,000ได้ไหมได้เหรอ
Ah, song man.
อันนี้นะ
อันนี้เยอะใช่มันนั่งสองมัน
อ๋อ berarti ini 20,000
Ah, สามมันจะปกติสาม
Ya udah oke ini aja Bu ya 20,000ได้แล้วโอเคกว่าจะได้นะใส่ถุงเลยนะเสียเนี่ยผมไม่เอาแล้วต้องวิ่งให้เดี๋ยวนะไม่งั้นโดนลากแน่เลย Ibu gak bisa bahasa Thailand ya?
Bisa.
Dari mana belajarnya? Apa orang Thailand ini?
Orang sini.
Orang sini kok.
Oh, ada Indonesia itu.
Thailand lah saya.
Oh, Thailand.
Oh.
Kerja di
Kuliah, kuliah.
Kuliah di Indonesia.
Jatim ya. Jawa Timur.
Oh, Thailand ya,
Oh, ini pintar banget bahasa Thailand ya Bu ya.
Iya, orang dengar-dengar aja. Yang penting tahu uang.
โอเคหลังจากที่เราไปวัดมานะครับผมเนี่ยเราก็มาแวะมัสยิดนะครับเพื่อละหมาดเนาะซึ่งจะบอกว่ามัสยิดที่บาหลีนะไม่ใช่ว่าเราขับรถผ่านก็เจอนะแต่เราต้องหาเพื่อนๆเนี่ยผมหาจาก Google นะแล้วก็เจอที่เนี่ยเมื่อกี้ขับรถมาประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะฮะก็มาถึงเนี่ยก็คือมันไม่ค่อยมีเท่าไหร่มัสยิดเนี่ยถ้าเทียบกับชวานะ ถ้าขับรถเนี่ยจะเห็นเลย 5 นาทีจะเจอสักหลังหนึ่งมัสยิดอะนะ ที่บาหลีเช่นกันนะฮะ แต่ว่าจากมัสยิดเป็นวัดของเขา เออ นั่นแหละ ที่นี่หาค่อนข้างยากเลยมัสยิดนะ แต่ก็เจอก็อัลฮัมดุลิลละห์ แต่ว่ามันจะมี ถ้าเป็นในเมืองเดนปาซาร์เนี่ยก็จะมีเยอะหน่อยเนาะ แต่ว่านี่คือเราอยู่นอกเมืองไง ไป เรากลับไปยังที่พักของเรากัน เพราะว่าพรุ่งนี้ต้องเดินทางไกลใหญ่ๆ อีกรอบนึงเลยแหละ ใช่ ไปกัน